มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รอเช็คเงินเข้าได้เลยนะคะ เปิดวันโอนเงินเราชนะมสามสามเรารักกันเพิ่มให้อีก สองพัน บาท เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ เห็นชอบมาตรการเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากคำสั่งเพื่อระงับยับยั้งและก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายโครงการ เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในระยะเร่งด่วนนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิท โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผย มาตรการที่ให้ความช่วยเหลือกับจสร้อยนะคะว่า โครงการเราชนะเป็นการขยายวงเงินช่วยเหลือให้กับประชาชนอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์นะคะ จะเริ่มโอนเงินรอบใหม่เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดดังนี้ค่ะ งวดแรกนะคะ หนึ่งพัน บาท วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ งวดที่สองอีก หนึ่งพัน บาท ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ ค่ะ สำหรับโครงการมสามสาม เรารักกันเป็นการขยายเพิ่มวงเงินช่วยเหลือ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์นะคะ จะเริ่มโอนเงินรอบใหม่ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ และก็ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ โดยมีระยะเวลาการใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ จำนวนกลุ่มเป้าหมายนะคะ เก้าจุดยี่สิบเจ็ด ล้านคน โดยกรอบวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งจุดแปดห้า หมื่นล้านบาทค่ะ สำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ จะเป็นโครงการกระตุ้นกำลังซื้อในระยะที่สอง ภายหลังจากการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นางสาวกุลยานะคะ เปิดเผยว่านอกจากจะให้สิทธิ์กับคนที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วกว่า สิบสี่ ล้านคน จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่อีกกว่า สิบหก ล้านคนนะคะ เพื่อให้ได้รับสิทธิ์ โดยจะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม สองห้าหกสี่ แต่ผู้ที่จะลงทะเบียนครั้งใหม่คนละครึ่งนั้นจะต้องเลือกว่าจะใช้โครงการคนละครึ่งหรือว่าจะใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ซึ่งจะเป็นการใช้เงินได้แบบได้เงินแบบ e-voucher ไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ส่วนการกำหนดวันลงทะเบียนจะมีความชัดเจนอีกครั้งค่ะ สรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งนะคะ เราชนะให้ สองพัน บาท โอนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท โอนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ อีก หนึ่งพัน บาท สำหรับมสามสาม เรารักกันนะคะ ให้ สองพัน บาท โอนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็โอนพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม อีก หนึ่งพัน บาท สิ้นสุดโครงการเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ